ใครที่มีปัญหาส้นเท้าแตกส้นเท้าด้าน ผิวบริเวณเท้าไม่นุ่มฟังทางนี้เลยจ้า ขอป้ายยาตรงๆเลยแล้วกันฟูจิเฮเซลสโนฮิลครีม ครีมทาส้นเท้าภูเขาในตำนาน เป็นครีมสามัญประจำบ้าน บอกลาส้นเท้าแตกไปได้เลย จะทาตาตุ่มด้านข้อศอกดำหรือหัวเข่าดำก็ได้ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ฟื้นฟูผิวให้นุ่มชุ่มชื่นขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เพราะน้องมีส่วนผสมจากน้ำมันเฮเซลนัทกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน ช่วยเติมความชุ่มชื่นลดผิวแห้งกร้าน ผิวบอบบางก็ใช้ได้ไม่ระคายเคืองเลย และยังมีไนอาซินาไมด์ช่วยให้ผิวแข็งแรง สีผิวกระจ่างใสสม่ำเสมอชะลอริ้วรอย และที่สำคัญยังมีบัวหิมะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบของผิว บำรุงผิวแตกรอบให้กลับมาชุ่มชื่น ริ้วรอยจางลง และมีเซราไมด์ช่วยกักเก็บน้ำปรับสมดุลและคืนความชุ่มชื่นให้กับผิว เนื้อครีมนุ่มด้วย shea butter ช่วยให้ผิวเราที่เสื่อมสภาพกลับมานุ่มชุ่มชื่นเรียบเนียนอีกครั้ง ป้องกันรังสี UV จากแสงแดดได้ด้วยนะ ทุกคนดูนะก่อนใช้ส้นเท้าแตกด้านมาก พอใช้แล้วบริเวณเนี้ยกลับมาเนียนนุ่มมากๆเลย ที่ครูชอบมากๆนะก็กลิ่นน้ำมันหอมระเหยนี่แหละ มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆของลาเวนเดอร์ทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายมากเลย ดูแลผิวหน้ามาก็เยอะแล้ว อย่าลืมให้ความสำคัญดูแลผิวบริเวณส้นเท้า เพื่อสร้างความมั่นใจเวลาใส่รองเท้าสวยๆออกงาน หาซื้อได้ที่ร้านบิวตี้ช็อปวัตสัน EVEANDBOY เจเล้งคอนวีหรือใครจะกดที่ตะกร้าก็ได้นะคะ